ขำขันเรื่องต่อไปก็ให้ชื่อว่าการนัดพบดูตัวที่แสนจะน่าเบื่อหน่าย ส่งมาจากคุณพี่สบันนาอีกแล้วครับส่วนคนเล่าก็ chatjaroen คนดั้งเดิมครับ เรื่องเกิดจากการที่มีหนุ่มสาวคงแก่เรียนคู่หนึ่งที่ใช้เวลากับการเล่าเรียนมากเกินไปจนไม่มีเวลาหาคู่เอง ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจใช้บริการหาคู่จากบริษัทแห่งหนึ่ง หลังเวลาสามชั่วโมงของการนัดพบดูตัวครั้งแรกผ่านไปอย่างอ้อยอิง ชายหนุ่มก็ได้ลุกขึ้นยืนแล้วก็ขอตัวออกไปโทรศัพท์ พร้อมกับเดินกลับเข้ามาบอกกับหญิงสาวว่า ผมต้องขออภัยที่จะต้องขอตัวจากคุณตอนนี้เนื่องจากผมโทรไปที่บ้านและพบว่าคุณแม่ของผมเกิดไม่สบายและต้องการให้ผมช่วยพาไปโรงพยาบาลตอนนี้จะรอช้าไม่ได้ครับ หญิงสาวได้ยินก็ถอนใจยาวอย่างโล่งอกพร้อมกับพูดขึ้นว่า แหมช่างโชคดีอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยถ้าคุณแม่คุณไม่ป่วยซะก่อนแล้วก็คุณแม่ของฉันน่ะก็ต้องเป็นคนป่วยหนักแน่ๆทีเดียวล่ะค่ะ